สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับผมโด่งสาธรเป็นนักพูดนักเขียนเป็นวิทยากรด้านทัศนคติและแรงบันดาลใจเป็นอาจารย์สอนสมาธิ และเป็นผู้เชี่ยวชาญพระเครื่องคนหนึ่ง สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เราจะมาพบกัน คลิปนี้อีกเช่นเคยนะครับขอนานนะครับฟังกันไปเพลินๆนะครับแต่ว่าจะพยายามไม่ให้ยาวจนฟุ่มเฟือยนะครับก็ การที่พูดไปเรื่อยๆนะครับมันมีข้อดีคือผมจะได้ไม่ต้องเร่งและผมจะพูดได้อย่างละเอียดแล้วก็เวลาพูดลิ้นมันจะได้ไม่พันกันนะครับก็ท่านก็ฟังไปบางคนก็บอกว่าฟังไปแล้วก็เพลินไปเลยนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันนะครับ หัวข้อในครั้งนี้เป็นประโยชน์มาก คิดว่าจะพูดมานาน แต่ไม่ได้จังหวะสักทีเพราะว่ามันต้องใช้สมาธิ แล้วก็ใช้พลังจิตนะครับแล้วก็ ต้องค่อนข้างที่จะรวบรวม สมาธิมากๆในการอธิบายนะครับหัวข้อในวันนี้คือ การทำสมาธิ กับการอาราธนาพระเครื่องให้เกิดประสิทธิภาพและเข้มขลังที่สุด คลิปนี้ มีคำตอบตั้งใจจะพูดมานาน วันนี้ได้มาพูด ได้มาแบ่งปันนะครับ ก็บอกนะฮะก็อย่างที่ผมบอกผมขอคุยไปเรื่อยๆ หลายท่านอาจจะยังไม่ทราบ นะครับว่าผมเป็น ขออนุญาตพูดนะว่าผมเป็นอาจารย์สอนสมาธิคนหนึ่งนะครับ ถ้าไม่พูดคำว่าอาจารย์มันจะไม่เข้าใจนะฮะ ก็คือเป็นครูบรรยายแล้วกันนะเป็นครูบรรยายสมาธินะครับของ สถาบันแห่งหนึ่งซึ่งผมขอไม่พูดชื่อสถาบันแต่ถ้าใครเป็นลูกศิษย์ ก็จะเข้าใจเลยนะครับเพราะว่าเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหานะครับของการ อะไรก็ตามที่ตามมานะครับก็ขอไม่พูดชื่อสถาบันแต่พูดพระอาจารย์ของผมได้นะครับ พระอาจารย์ของผมก็คือครับพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโรนะครับซึ่งผม ภาวนาเป็นลูกศิษย์แล้วนะฮะได้มอบ ดอกไม้นะครับแล้วก็ได้มอบธูปเทียนนะครับ ก็ถวายตัวเป็นศิษย์ท่านตอนที่อาสาสมัครเป็น ครูสอนสมาธินะครับในหลักสูตรอาจาริยศาสมาธินั่นเองนะครับต้องมีการเรียนหลักสูตรครูสมาธิก่อน6เดือน หลังจากนั้นต้องสอบเป็นอาจารย์หรือในหลักสูตรอาจาริยศาสมาธิซึ่งผมว่าหลายคน ที่อยู่แถววัดธรรมมงคลนะครับแถวสุขุมวิทซอย101หรือเป็นศิษย์สายทางสายนี้นะครับก็จะรู้จักดีนะครับผมขอไม่พูดถึงสถาบันนะครับแต่ผมขอพูดถึงพระอาจารย์ของผมซึ่งพูดได้นะครับก็จะได้ไม่มีปัญหานะครับ ก็ท่านพระอาจารย์หลวงพ่อก็ได้พึ่ง พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโรนะครับ ก็ เพิ่งมรณภาพไปเมื่อปลายปีที่แล้ว คือวันที่ 22 ธันวาคม ถ้าผมจำไม่ผิดนะปีที่ผ่านมาเนี่ย 2563 นะครับ ท่านอายุเกือบเกือบจะ 101 ปี เกือบเกือบก็คือ100 ปีเศษ เกือบเกือบจะ 101 พระอาจารย์หลวงพ่อก็มรณภาพ ส่งสู่ แดนนิพพานนะครับ ก็ พระอาจารย์หลวงพ่อเป็นศิษย์น่าจะนะฮะผมใช้ถ้า ผมจำไม่คลาดเคลื่อนกับสถานการณ์ปัจจุบันน่าจะเป็นศิษย์สุดท้ายแล้วที่ทันพระอาจารย์มั่น นะครับ ที่ทันกับพระอาจารย์มั่นนะครับ ก็ได้เป็นศิษย์ที่ใกล้ชิดคนหนึ่งกับพระอาจารย์มั่นนะครับ น่าจะไม่เหลือแล้วนะครับ ที่ทันพระอาจารย์มั่นนะครับ เพราะพระอาจารย์หลวงพ่ออายุเริ่ม100 ปีนะฮะโอเคนะครับ ผมจบครูสมาธิเนี่ยปี 2547 คือเรียนปลายปี 2547 จบต้นปี 2548 นะครับ โทษทีนะพูดผิดนะครับ มันไม่มีขัดผมเรียนปีครึ่งปีหลังของปี 2557 ไปจบปี 58 ต้นปี นะครับ ก็มีการเรียน 6 เดือนในช่วงนั้นนะครับ ตั้งแต่ประมาณเดือนสิงหา นะครับของ 57 ไปจบประมาณมีนานะครับ ประมาณนะประมาณมีนา 58 นะครับ พอต้นปี 58 ก็เรียนอุตมสาสมาธิต่อในรุ่นที่ 1นะครับ ผมจำได้แม่นๆก็คือ เอาว่าโดยกลมๆตั้งแต่ต้นปี 2558 จนถึงเดี๋ยวนี้วันนี้ที่คุยกับท่าน นะครับ ประมาณเดือนกรกฎาคมต้นเดือน 2564 ถ้านับ 58 59 60 61 62 63 64 นะครับ 64 ปีนี้ประมาณกลางปี ประมาณ 6 ปีกว่าจนถึงวันนี้แล้วกันนะครับ ผมได้นั่งสมาธิ ทำสมาธิมา 6 ปีกว่า ปฏิบัติสมาธิมาเดินจงกรมมานะ ไม่ขาดแม้แต่วันเดียว ไม่ว่าผมจะอยู่ต่างประเทศ หรืออยู่ต่างจังหวัด ผมทำสมาธิทุกวัน โดยไม่ขาดแม้แต่วันเดียว ผมปฏิบัติสมาธิอย่างเข้มข้นมาตลอด นั่งสมาธิมาตลอดนะครับ บางวันก็นั่งเช้าเย็นเลยนะครับ จนถึงวันนี้ผมก็ยังทำสมาธิอยู่ตลอดเวลา ปฏิบัติสมาธิอยู่ตลอดเวลา ดังนั้น ผมจึง ค่อนข้างจะมีวสี นะครับ วสีก็คือความเชี่ยวชาญ ในระดับหนึ่งถ้าเทียบกับคนที่ไม่ค่อยได้นั่งสมาธิ ผมก็น่าจะทำสมาธิได้เข้มข้นกว่า นะครับ แต่ก็ไม่ได้ว่าเก่งมากเลิศเลอเดี๋ยวจะเป็นการอวยตัวเองเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นผม นั่งสมาธิมา6ปีกว่านั้นผมมีความ เชี่ยวชาญแล้วกัน นะครับในระดับหนึ่งทีเดียวนะครับ วิธีพิสูจน์ก็คือ ตัวเองนะครับโดยสอบตัวเองก็คือ ผมสามารถที่จะ เพียงในช่วงประมาณ 1-2 นาทีผมจะเป็นจิตผมจะเป็นสมาธิแล้วนะครับจิตจะเป็นสมาธิแล้วนะครับ แล้วผมก็จะไม่ค่อยฟุ้งซ่านเลยนะครับ กับอารมณ์ต่างๆภายนอกเพราะผมทำมา6ปี โดยไม่หยุดแม้แต่วันเดียวดังนั้นผมจึงมีสมาธิค่อนข้างที่จะแข็งแรงแล้วกันดีกว่านะครับ ก็ไม่ได้เก่งมากนะครับ ก็ค่อนข้างสมาธิแข็งแรงนะครับแล้วก็ มีอะไรที่มันดีขึ้นเรื่อยๆนะครับจากการที่ได้ปฏิบัติสมาธิมาในระดับหนึ่ง ทีนี้ สำหรับการทำสมาธิที่แข็งแรงของผมเนี่ยมันทำให้ผม ได้รู้ ว่า มันเกี่ยวพันกับการ อาราธนาพระเครื่องขึ้นคอ ครับ หลายสิบปีที่ผ่านมานะครับก่อนที่ผมจะมาเรียนสมาธิอย่างจริงจังเนี่ยนะเมื่อ6ปีที่แล้วเนี่ย เวลาผมอาราธนาพระหรือไปกราบพระที่วัด บางทีผมไม่มีสมาธิมากพอ ในการที่จะอธิษฐานจิต ในการที่จะ เป็นสมาธิ ในการที่จะขอพรอาราธนาหรือกราบพระที่วัด หรือ อาราธนาพระใช้ในคอนะครับ ท่านผู้ชมคงเห็นด้วยไหมครับเคยมีประสบการณ์นี้แน่นอนนะในฐานะที่เป็น พุทธศาสนิกชนเหมือนกันผมว่าหลายท่านทุกคนก็ต้องไปไหว้พระที่วัดอาจจะเป็นวัดโสธรวัดพระพุทธชินราชหลวงพ่อโตวัดบางพีที่ไหนก็ได้ เวลาท่านกราบพระอยู่แล้วท่านต้องอธิษฐานขอพร ท่านจะสังเกตไหมครับบางที สมาธิในการตั้งจิต กราบไหว้ขอพรต่อพระพุทธรูปที่ตั้งอยู่ข้างองค์ข้างหน้าในอุโบสถที่วัด หลายๆครั้ง เรากำลังอธิษฐานไหว้อยู่เราก็ไม่มีสมาธิ รู้สึกว่าสมาธิในการที่จะส่งพลังจิตในการ ขอพรพระเนี่ย มันวอกแวก หรือบางทีเราไหว้อยู่คนข้างๆมาเสียงนู่นเสียงนี่มีเด็กมาเล่นมีคนนู้นคนนี้คุยกัน เรามักจะไม่มีสมาธิหรือวอกแวกกับการอธิษฐานจิตในการไหว้พระ เป็นอย่างนี้บ้างไหมครับ นะครับผมเป็นบ่อยเหมือนกันนะครับ เป็นบ่อยเหมือนกันนะครับ แต่หลังจากที่ผม ได้ฝึกการทำสมาธิมา6ปีกว่า สมาธิ ที่ค่อนข้างเข้มข้นเนี่ยและแข็งแรงในการกราบพระที่วัด การอาราธนาศีล หรือแม้กระทั่งการอาราธนาพระเครื่อง ผมค่อนข้างที่จะแข็งแรง หรือมีสมาธิที่แน่วแน่และเข้มข้น จิตจดจ่ออยู่ที่พระพุทธรูปตรงหน้า หรือตัวเองหรือพระเครื่องที่อาราธนา ค่อนข้างจะแบบเข้มขลังและเข้มข้นมากเลย นะผมจะยกตัวอย่างเช่น อย่างทุกวันนี้เนี่ยจากที่ผมมีสมาธิที่แข็งแรง นะครับ จิตเป็นสมาธิมากขึ้น ถ้าพูดแบบให้ เข้าใจมากขึ้นคือพลังจิตที่มากขึ้นเนี่ยนะครับ ทำให้ผมอาราธนาพระเนี่ย จากการฝึกสมาธิที่มามากพอเนี่ย เวลาผมอธิษฐานพระทุกท่านก็อาราธนาพระเหมือนผมถูกไหมครับ เวลาอาราธนาเนี่ย จิตผมเนี่ย จะเพ่งไปที่ วัตถุมงคลที่ตรงเนี้ยอย่างเข้มข้นมาก และเวลาผมอธิษฐานจิตเนี่ย ผมจะส่งพลังโดยที่ผมไม่รู้ตัว ส่งพลังอย่างเป็นสมาธิโดยที่จะไม่วอกแวกกับสิ่งภายนอกเลย หรือเสียงภายนอกเลยนะครับ ผมจะอัดพลังจิตและสมาธิอย่างเข้มข้นไปที่พระพุทธ วัตถุมงคลที่อยู่ในหน้าอกผมอย่างแน่วแน่ แล้วเวลาผมบริกรรมนะโมสามจบ แล้วบริกรรมพระคาถาประจำองค์ของหลวงพ่อนั้นๆ อย่างเช่น ถ้าเป็น พระสมเด็จ ถ้าเราเอาอย่างย่อก็ หลังจากนะโมสามจบ ผมก็ชินะบัญจระปริตังมังและกตุสัพพทาอยู่ในใจเนี่ย มันแบบมีพลังมากในการที่จะส่งกระแสจิต พลังจิตไปที่พระเครื่อง ถ้าเป็นหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายาอิติภควา สามจบเก้าจบก็ตาม หรือจะเป็นคาถาของหลวงพ่อเงินบางคาร นะฮะณเงินไหลมาณชาติณเงินมีมาณชาติ อากะอาทิอาทิอากะทิอากะอาจาริยะอาจาริปัญจหิรัญยนามกังทีลัง ต่างๆที่เป็นคาถาประจำองค์ของ พระเครื่องเนี่ย ผมจะอาราธนาแบบมีสมาธิและมีพลังจิตสูงมาก ในการที่จะบริกรรมพระคาถา ทั่วไป กับพระคาถาประจำองค์ของ พระเกจิอาจารย์นั้นๆในพระพุทธรูปนั้นที่มีคาถากำกับของแต่ละองค์ที่ผมเคยพูดไปหลายคลิปที่เกี่ยวกับอาการอาราธนาพระเครื่องให้มีประสิทธิภาพ แต่ในบทเนี้ยในคลิปเนี้ยผมเน้นในเรื่องของ การส่งพลังจิต ที่เข้มข้น นะฮะแก่กล้าแล้วกันนะครับ ในการที่จะใช้สมาธิที่จะมุ่งพลังจิตไปที่พระเครื่อง แม้กระทั่งในหน้าอกของตัวเรานะครับ แล้วบริกรรมคาถาประจำองค์ของท่าน แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ถึงจะอธิษฐานขอพร วันนี้จะทำอะไรอะไรยังไงบอกหลวงปู่หลวงพ่อ บอกคุณพระศรีรัตนตรัย ต่างๆณวันนี้ ผมกล้าพูดได้เลยว่าจากการที่ผมฝึกฝนสมาธิมามากกว่า6ปีโดยไม่ขาดแม้แต่วันเดียว และโดยเฉพาะผมเป็นอาจารย์สอนสมาธิหรือเป็นผู้บรรยายสมาธิดีกว่านะครับ สอนสมาธิให้กับประชาชนเนี่ยนะครับทำให้ผมเนี่ย ได้รับอานิสงส์ของการทำสมาธิ ส่งผลไปถึงเรื่องของการอาราธนาพระเครื่อง หรือการไปกราบพระพุทธ ที่วัดต่างๆแล้วขอพร ทำให้ผมมีสมาธิสูงมาก มีพลังจิตสูงมากในการขอพร และแน่นอนครับการที่มีสมาธิสูงมากในการอาราธนาพระเครื่อง ที่จิตที่ไม่วอกแวกนะ ฮะแล้วก็จิตที่ไม่วอกแวกด้วยพลังจิตที่สูงในการขอพรพระที่วัด กราบพระที่วัด อาราธนาศีลถวายสังฆทาน ทุกครั้งที่ผมทำผมจะมีสมาธิที่แก่กล้าและสูงมาก นะครับเพื่อที่จะขอพรหรือแผ่เมตตาจิตต่างๆในที่เกี่ยวข้องกับการกราบพระไหว้พระอาราธนาพระต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทำให้ผมเนี่ย นะครับ ท่านฟังแล้วท่านก็อย่าเพิ่งเชื่ออะไรนะครับ ทำให้ผมเนี่ย มีความเข้มข้นมาก ในการที่จะส่งพลังจิตในการขอพรพระ กราบพระหรืออาราธนาพระ อาราธนาศีลถวายสังฆทานหรือทำอะไรต่าง ทำอะไรก็แล้วแต่ผมมีสมาธิที่เข้มข้นมาก ในการอาราธนาหรือทำกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวกับพระเครื่อง อย่างที่เล่าได้กล่าวมา ทำให้ผมมีสมาธิที่แก่กล้ามาก นะครับ เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วทำให้ผมมีความมั่นใจมากว่าสิ่งที่ผมขอพรพระไปนะครับ อาราธนาพระไป ทำให้ผมมีความมั่นใจ 100% ว่า สิ่งที่ผมอาราธนาพระเครื่องไป ขอพรพระไป น่า อย่าใช้คำว่าน่าจะได้ผลอย่างแน่นอนเพราะผมมีจิตและสมาธิ และพลังจิตที่สูงมากในการอธิษฐานจิต โอเคไหมครับนะครับ เพราะนั้นสิ่งที่ผมกำลังจะบอกก็คือ ถ้าเป็นไปได้การที่จะทำให้ท่านขอพรพระอาราธนาพระกราบพระได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ผมอยากแนะนำให้ทุกท่านฝึกฝนในการทำสมาธิ วันละ5นาทีก็ได้ครับตามที่พระอาจารย์ผมแนะนำนะฮะที่เราใช้คำว่าคณิกะสมาธิ ทำสมาธิ3ครั้ง ใน1วัน ครั้งละแค่5นาที ทำได้ไม่ได้ขอให้ลงมือทำ ท่านเป็นกันอยู่แล้วเนาะเราเป็นพุทธ ใช่ไหมครับศาสนาพุทธจริงๆทุกศาสนาทำได้หมดนะครับนั่งสมาธิบริกรรมอะไรก็ได้แต่ที่ผมเรียนมาคือบริกรรมพุทโธพุทโธพุทโธนะครับแค่5นาที ถ้าท่านไม่มีเครื่องจับเวลา ท่านก็เอาเท่าที่ท่านรู้สึกอยู่ได้ มันก็จะอยู่ประมาณ5นาที แล้วท่านก็ออก นะครับ นั่งสมาธิเช้า5นาที กลางวันหรือหลังอาหารเที่ยง5นาที แล้วก็ก่อนนอนหรือตอนเย็นก็ได้ที่ท่านสะดวก5นาที เท่ากับท่านได้ทำสมาธิวันละ15นาที และท่านทำทุกวัน นะครับ ท่านทำทุกวัน นะครับ หลังจากทำสมาธิเสร็จ นะครับ ให้ท่านแผ่เมตตาจิต ให้กับ คนที่ท่านรัก อาจจะเป็นบุพการีคุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์ แล้วก็สรรพสัตว์ทั้งหลาย แต่ผมแนะนำนะ ส่วนตัวผม ผมจะแผ่เมตตาจิตให้กับ กุ้งหมูเห็ดเป็ดไก่ กุ้งหอยปูปลาและสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นอาหารของข้าพเจ้า ผมจะแผ่ให้เขาด้วย อันนี้ส่วนตัวนะครับ ถ้าท่านทำแบบนี้ ท่านจะแผ่เมตตาเข้ากับวันละ3ครั้ง ท่านทำทุกวัน นะครับ ท่านจะได้อานิสงส์มาก นะครับ ทั้งในเรื่องของบุญวาสนาบารมี แค่วันละ5นาที วันละ3ครั้ง ถ้าท่านอยู่ออฟฟิศที่หน่วยงานราชการที่บริษัท หลังอาหารเที่ยงท่านแวบนิดหนึ่งนะครับ นั่งสมาธิในสวนโต๊ะทำงานที่ไหนก็ได้5นาที มันคงไม่เป็นปัญหานะฮะถ้าท่านทำแบบนี้วันละ3ครั้ง เท่ากับท่านจะได้ทำสมาธิวันละ15นาที แล้วถ้าท่านทำทุกวัน ลืมก็ไม่เป็นไร ไม่มีใครมาว่าท่านอยู่แล้ว แต่ถ้าไม่ลืมพยายามทำให้ได้ อาจจะเผลอไม่ได้3ครั้ง อาจจะได้ครั้งเดียวในบางวันก็ไม่เป็นไร แต่พยายามบอกให้ทำได้วันละ3ครั้ง นะครับ ก็ทำไป หลงบ้างลืมบ้างก็ไม่เป็นไร ไม่มีใครก็ว่าอะไร แต่อย่างน้อยดีกว่าไม่ทำ ถ้าท่านทำแบบนี้ นอกจากท่านจะได้จิตที่เป็นเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขาแล้ว ท่านยังได้กุศลได้บารมี นะครับ กุศลบารมีโดยที่ไม่ต้องเสียตังค์เลยนะครับ และทำให้จิตใจของท่านได้เยือกเย็นเปี่ยมด้วยเมตตากรุณา นะครับ แล้วท่านยังแผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย นะครับ และสิ่งที่ตามมาคือการอาราธนาที่ได้ผลและมีประสิทธิภาพที่สุด ในการกราบพระ ขอพรพระ และอาราธนาพระเครื่องประจำอกของท่าน ที่ท่านจะคล้องคอ ทุกอย่างจะนำสิ่งที่ดีๆมาให้หมดเลยนะเพียงแค่ท่านทำสมาธิครั้งละ5นาที นะครับ แล้วก็ วันละ3ครั้ง อย่างที่บอกลืมบ้างหลงบ้างก็ไม่เป็นไร นึกได้ก็ทำนะครับ แล้วหลังจากนั้นท่านอยากจะทำมากกว่า5นาทีโดยอัตโนมัติครับ นะครับ สิ่งที่ตามมามากมายนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดโอกาสต่อไปว่าประโยชน์ของสมาธิมี12ข้อ ซึ่งเดี๋ยวมันจะนานเกินไปนะครับ แต่ที่แน่ๆคือเป็นกุศลสร้างบารมีได้บุญ นะครับกำจัดโรคภัยไข้เจ็บสมองปัญญาดีเยอะแยะเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวมันจะเยอะไป แต่ในหัวข้อเนี้ยเราเล่นในเรื่องของการ ที่ท่านจะจากที่ได้ทั้งหมดแล้ว ท่านยังได้การอาราธนาพระเครื่องที่ เข้มขลังและมีประสิทธิภาพสูงสุดเสริมเข้าไป จากที่ผมเคยบอกกล่าวหน้านี้ โดยการเสริมจากการทำสมาธินั่นเอง หวังว่าท่านจะได้ประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย แต่ที่แน่ๆถ้าท่านทำแค่5นาทีท่านได้กุศลได้บารมีแล้วครับ ได้ทำทานด้วยนะครับโอ้โหสุดยอดนะครับ อันนี้ผมก็ขอ บุญกุศลนี้อุทิศให้กับ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระคุณครูบาอาจารย์ และหลวงพ่อวิริยังสิรินทโลที่เป็นพระอาจารย์ของผมที่ได้นำสิ่งทั้งหมดที่ผมบอกกับท่านเนี่ยมาบอกกล่าวกับท่านเป็นอานิสงส์นี้ขอแผ่เมตตาจิตอุทิศส่วนกุศลผลบุญนี้ให้กับ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโลและสรรพสัตว์ทั้งหลายนะครับ หากท่านชอบก็กดไลค์กดแชร์กดไลค์เลยนะครับกดไลค์เลยนะครับอย่าฟังเพลินนะครับ ก็ผิดพลาดประการใดขออภัยนะครับครับโชคดีครับสาธุสาธุสาธุ